ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Meow Taklom นะคะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจและก็พูดคุยเกี่ยวกับเกมที่เราเพิ่งเล่นไปนะคะ ซึ่งก็คือเกม Stray นั่นเองนะคะ เกม Stray เนี่ยที่จะมาเล่าในคลิปนี้นะคะ มีเนื้อหาสปอยเลอร์ 100% นะคะ เป็นเกี่ยวกับการมโนและการบอกเล่าเรื่องราวภายในเกมว่าทำไมถึงเกิดอีเวนต์นี้เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ แนะนำให้ไปเล่นมาก่อนนะคะ จะได้ประสบการณ์ที่ดีในชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยราคาเพียงแค่ 399 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งตอนนี้มันเคยลดมากสุด 20% นะทุกคนสามารถไปเล่นไปเจิมกันได้นะคะ โอเค เชียร์เสร็จแล้วเรามาเล่าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของน้องแมวนะคะ อาศัยกับครอบครัวทั้งหมด 4 ตัวนะคะ วันหนึ่งเนี่ยน้องเกิดพลาดท่าตกลงจากท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะคะ ตกจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งเบื้องล่างเนี่ยมันจะมีทางเข้าไปสู่นครลึกลับนครหนึ่งนะคะ นครนี้เรียกว่า The Wall City 99 นะทุกคน นครเนี้ยมันดูลึกลับมาก เพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นระบบปิดทั้งหมด คือพื้นที่เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงขนาดใหญ่นะคะ กำแพงสูงไม่พอ ยังมีหลังคาคลุมรอบอีก หลังคาคลุมรอบเนี่ยคลุมมิดมากขนาดแสงแดดเนี่ยยังผ่านเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็เป็นการป้องกันที่แน่นหนามากเลยทีเดียวนะคะ ก็ลักษณะของการสร้าง The Wall City 99 เนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออะไร เขาสร้างมาเพื่อเป็นสถานที่หลบภัยขนาดยักษ์ ซึ่งทำให้มนุษย์อาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ โดยภัยพิบัติด้านนอกเนี่ย เขาไม่ได้อธิบายกันว่าเกิดจากภัยพิบัติอะไรที่ทำไมมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยถึงได้ต้องอาศัยอยู่ใน Wall City 99 นะคะ ก็อาจจะเป็นโรคระบาด สงครามโลกครั้งที่ 3 หรือว่าเอเลี่ยนบุก หรืออะไรสักอย่าง something นะคะ ซึ่งสามารถคนสร้างเกมเนี่ยก็สามารถที่จะไปเล่าต่อใน DC ต่อหรือว่าภาคต่อไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ตัว Wall City 99 เนี่ย มันแบ่งเมืองออกเป็นโซนต่างๆ ชัดเจนนะคะ ถ้าแบ่งออกเป็นลำดับจากบนลงล่างนะคะ คนที่อยู่สูงสุดเนี่ยก็จะเป็นโซน Control Room นะคะ Control Room เนี่ยเข้าใจว่าเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ที่คอยรับใช้อยู่อย่างเดียวนะคะ มนุษย์ที่อยู่ในโซน Control Room เนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายปกครองผู้บริหารต่างๆ หรือว่าเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องของ Wall City 99 นะคะ ระบบความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยก็คือหุ่นยนต์เนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ต้องอาศัยมนุษย์เท่านั้น ส่วนย่านต่อมาย่านลงมาเนี่ยเป็นย่านมิดทาวน์ ย่านมิดทาวน์เนี่ยแสดงถึงเมือง ลักษณะสังคมเมืองอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง ในเกมเนี่ยจะมีแต่หุ่นยนต์เท่านั้นนะคะ ก็ในย่านเนี่ยก็จะมี อุปกรณ์สาธารณูปโภคที่เหมือนกับเมืองทั่วๆไปนะคะ มีผับ มีบาร์ มีร้านต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงอพาร์ตเมนต์ นะคะ ต่อมาย่านต่อมาเนี่ยก็คือเป็นคิดว่าเป็นของกลุ่มสำหรับ ประชากรที่ระดับล่างกว่านะคะ เป็นพวกชนชั้นแรงงานทั่วไปก็คือกลุ่มของสลัมแล้วก็ Dead City นะคะ ที่เราเจอในครั้งแรกนะ แล้วก็ระหว่างสลัมกับ Dead City เนี่ยมันจะมีพื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งที่เป็นลักษณะต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ย อันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็น Ant Village ซึ่งเข้าใจว่า อาจจะเป็นการ รวมกลุ่มของหุ่นยนต์ต่างๆ แล้วก็สร้างมาเป็นหมู่บ้านเล็กๆขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันขนาดมันเล็กมากจนคิดว่าไม่น่าจะเป็นโซนที่เขาแบ่งไว้ตอนแรก ของพวกมนุษย์นะคะ ก็จากรูปนี้เราก็จะเห็นว่า control เรากำลังยืนอยู่ข้างบน control room นะคะ เราก็จะเห็นว่าย่านมิดทาวน์เนี่ยอยู่ รองลงมา แล้วก็ต่ำลงไปเป็นย่านสลัมนะคะ อันนี้เป็นรูปที่ไปหาใน Reddit ทุกคน นะคะ เขาก็ใช้ ตัววิว เป็น Unreal Engine เนี่ยดูพื้นที่ไปนะคะ ก็คือทั้งเมืองเนี่ยเป็นลักษณะเป็นทรงกลม กำแพงสูงชันนะคะ เมืองย่านที่สูงกว่าก็เป็นย่านมิดทาวน์นะคะ แล้วก็ย่านลงไปอีกเป็นย่านสลัมแล้วก็ส่วนของ Dead City นะคะ ทีนี้ ทำไมเราเข้าไปแล้วมันมีแต่หุ่นยนต์มีแต่ AI อยู่ล่ะ เราก็มาดูเฉลยกันทีหลังแล้วนะคะ ก็คือมนุษย์ ที่อาศัยอยู่ใน The Walled City 99 เนี่ย ได้หายเกลี้ยงไปหมดแล้วนะคะ จากโรคระบาดนะคะ ซึ่งเข้าใจกันว่า จุดกำเนิดของโรคระบาดเนี่ยน่าจะอยู่ที่แถวแถวเมือง Dead City เนี่ยแหละนะ แล้วก็ค่อยๆแพร่ไปยังสลัม แล้วก็แพร่ไปย่านมิดทาวน์แล้วถึงจะแพร่ไปข้างบนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีประโยคสองประโยคที่บีทเวลได้พูดว่าเนี่ย ข้างบนเนี่ยไม่ค่อยดูแลอะไรข้างล่างนะคะ ก็ ด้วยความที่เมืองเป็นเมืองระบบปิดเนาะ แล้วก็แสงแดดไม่มีนะคะ แล้วก็ การคมนาคมเนี่ยค่อนข้างไปได้ใกล้กันมากนะคะ ทำให้โรคระบาดเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ รวมถึงทั้งมีตัวแบคทีเรียประหลาดนะคะ ที่ได้เรียกว่าเซิร์กนะคะในเกมนะคะ ที่มีลักษณะเป็นสี่ขาแล้วกินได้แม้กระทั่งเหล็กนะคะ ก็อาจนี่ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดการโรคระบาดเนี่ยที่เกิดอย่างแพร่หลายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยหายเกลี้ยงกันไปหมดเลย นะ ดังนั้นเมืองก็เลยถูกปิดถาวร เพราะว่าไม่มีมนุษย์เหลืออยู่เลย นะ ก็จากที่กล่าวตอนแรกก็คือ ทางประตูทางออกของเมืองเนี้ยมันอยู่ตรง control room นะคะ พอไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีใครที่จะสามารถ operate ทำการเปิดระบบทำให้ประตูเนี่ยถูกปิดมาเป็นชาติแล้วทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นพันปีบวกๆแล้วนะคะ ที่มนุษย์ ได้ล้มหายตายจากไปหมด แล้วเหลืออยู่แค่ตัวหุ่นยนต์เท่านั้นที่ยังอยู่ ในเมืองนี้ได้ และผู้กอบกู้ก็คือมนุษย์ที่เหลืออยู่นั่นเอง มนุษย์ที่เหลืออยู่ ที่คิดว่าเหลืออยู่คนสุดท้ายก็คือบีทเวล บีทเวล น่าจะอาศัยอยู่ในเดซิตี้ทุกคน ในฉากที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ คิดว่านั่นคือที่อยู่ของบีทเวล บีทเวลเนี่ยเป็นชื่อของโดรน อย่างที่จะเห็นในรูปนะคะ ชื่อจริงๆของเขานั้นตอนนี้ก็คือพยายามหาเอกสารอยู่นะคะ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าบีทเวลว่ามีชื่อจริงว่าชื่ออะไรนะคะ เขาเป็นนักวิจัยคนหนึ่ง ซึ่งเขาเล่าว่า เขาเนี่ยป่วยอยู่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดจากอีโรคระบาดนี่แหละ นะ ป่วยก็เลยเข้าไปอาศัยอยู่ใน แคปซูลขาวๆในบ้านของเขานะคะ หลังจากนั้นก็ทำการอัปโหลดตัวเองเข้าสู่ระบบ network ในเมืองนะ ในตัวระบบของ The Wall City 99 นะคะ แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ ก็ คิดว่าร่างจริงๆของเขานะน่าจะกลายเป็นปุ๋ยอยู่ใน ตัว แคปซูลอันนี้แล้วนะคะ ซึ่งแคปซูลเนี้ยมันลักษณะคล้ายกับ สิ่งที่เรียกว่า Psychopod นะคะ เท่าที่เข้าใจว่าน่าจะอิงมาจากอีตัวนี้นะคะ Psychopod ก็คือ เครื่องการุณฆาตทุกคน ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือสำหรับ ผู้ป่วยหรือผู้ที่คิดว่าไม่อยากจะอยู่ ในโลก ใบนี้อีกต่อไปแล้ว สามารถที่จะเข้าไปในเครื่องนี้ และทำการ ฆ่าตัวตายนะคะ ไปอย่างได้อย่างสงบนะคะ ก็ยังเป็นไอเดียลอยู่ทุกคน สิ่งนี้ยังไม่ถูกกฎหมายในประเทศนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าจะมีใครได้มีโอกาสใช้อีกหรือเปล่านะคะ เป็นไอเดียที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ จริยธรรมทุกคน จริยธรรม โอเค ผ่านไปดีกว่า อ่ะ ทีนี้เราขอมา เล่ากันต่อว่า ตอนจบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ พวกเป็นปลายเปิดมากๆทุกคนสำหรับเกมเนี้ย นะ ก็เราจะเห็นว่า มันฉากจบเนี่ย น้องแมวเนี่ย จะ หันกลับมามองเมือง The Wall City 99 เว้ย แล้วก็ค่อยๆเดินออกไปตามหา ครอบครัวถูกไหม เพราะฉะนั้น ผู้ผลิตเกมเนี้ยเขาก็เลยจะสามารถที่จะพัฒนาเป็น DLC ต่อ หรือว่าทำภาคต่อไปเลยก็ได้ ซึ่ง อาจต่อไปอาจจะหลงต่ออีกไปยังเมืองเมืองอื่น ไปเจอกับ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ให้เราสำรวจใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะเจอกับพี่น้องอีก พี่น้อง4ตัวนะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นเกมแนว co-op เป็นแบบ แมวกับแมวช่วยกันเองอะไรเงี้ย เล่นกับเพื่อน คนหนึ่งเป็นแมว1อีกคนหนึ่งเป็นแมว2อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเล่นเป็น co-op ได้อีก นะคะ ตลอดจน B12 เนี่ย เรายังข้องใจอยู่ว่า เฮ้ย เขาอะอุตส่าห์อัปโหลดออกมาเข้าระบบเข้า network ได้นะ แล้วพอตอนสุดท้ายอะที่เราเจอฉากจบนั้นอะ B12 เนี่ยมันเจ๊งไปจริงๆหรือเปล่า เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ก็คิดว่าอาจจะซ่อมได้อยู่นะ ก็มีโอกาสเป็นได้สูงว่าเขาอาจจะมาเล่นให้ B12 เนี่ยกลับมาเข้าสู่ระบบ network ได้อีก แล้วก็ อาจจะโผล่มาในรูปแบบโดรนลักษณะอื่นๆ ที่มีความสามารถ อย่างบินได้ ปล่อยจรวดได้อะไรอย่างนี้อีกเพื่อช่วยเหลือน้องต่อไปนะคะ ก็คิดว่าเกม Stray เนี่ย น่าจะได้ไปต่ออีกยาวๆนะคะ หรือว่าจะทำเป็น DLC เพราะเรื่องราวของใน The Walled City 99 เนี่ย บางส่วน ของพื้นที่เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นทางลัด แบบเล่าเรื่องของคลีเมไท มอโม หรือบาทอซ่าอะไรอย่างนี้ได้อีกนะทุกคน โดยเฉพาะบาทอซ่าเนี่ย เราจะเห็นว่าเขากำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็ มีตัวคอมพิวเตอร์มากมายรายล้อมของเขานะคะ ก็เป็นไปได้ว่าบาทอซ่าเนี่ย จะสามารถที่จะ อัปโหลดตัวเองเข้าไปสู่ network แล้วอาจจะเป็นผู้ช่วยที่2ที่3ของตัวของB12 ได้อีกนะคะ อันนี้ก็คือการมโนล้วนๆของเรานะคะ ก็ใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ โอเค ขออนุญาตจบ ไขข้อข้องใจ Stray ณวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ